คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักจิตวิทยาถึงรู้ปัญหาของคนไข้เพียงแค่นั่งฟังอย่างเงียบๆหรือว่าทำไมลูกๆของเราเวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขาอยากจะเล่าเรื่องราวของเขาให้เพื่อนๆฟังมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ฟัง
กุญแจสำคัญครับคือการฟังที่ใช้ใจครับพี่ป๋อข้อแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องการฟังคนตรงหน้าเต็มที่ตั้งใจและใส่ใจใกล้ตัวอย่างมือถือเราเนี่ยครับเป็นตัวดีเลยครับพี่ป๋อถึงไหนแล้วนะพี่แล้วก็จะใช่
ใช่มันเป็นแบบนี้กันตลอดเลยเดี๋ยวนี้ฮะเวลาคุยกันเราเหมือนว่าเราจะเล่นมือถือไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่เราก็บอกว่าฟังอยู่ไงแต่ว่าเราไม่เห็นเลยว่าหน้าคนตรงหน้าเป็นยังไงล่ะข้อ2เนี่ยเวลามีความคิดอะไรเข้ามาอยากถามอยากขัดวางเขาไว้ก่อนครับแล้วกลับมาอยู่กับคนตรงหน้าให้เต็มที่ก่อน
ครับ คือฟังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวห้ามขัดห้ามแทรกห้ามเถียงด้วยบางครั้งเนี่ยคนเล่าอ่ะอาจจะอยากต้องการแค่ คนฟังให้เขารู้สึกว่าเบาใจขึ้นและข้อ3ครับรับรู้แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกอยู่กันเงียบๆอยู่เขาเต็มที่เนี่ยมองเขารับรู้เขาอย่างที่เขาเป็นแต่ตอนนั้นนะมันเป็นการแสดงออกว่าเฮ้ยฉันกำลังอยู่ข้างเธออยู่นะ
แม้จะไม่มีคำพูดอะไรเลยแต่ความรู้สึกมันสื่อสารกันได้ว่าเราเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ครับหรือจะพูดก็ได้
ครับผม
เพื่อเราได้ยินเธอแล้วเราเข้าใจแล้ว
สรุปเลยนะครับอาจารย์เล้งถ้าเรามีการฟังที่ดีขึ้น สังคมจะดีขึ้นยังไงครับ
หนึ่งเราจะลดความเข้าใจผิดกันครับ หลายครั้งเนี่ยเรารีบให้คำแนะนำรีบฟันธงตัดสินกันไปก่อนโดยที่ยังฟังกันไม่จบอย่างที่สองครับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับสังคมเราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วคนอื่นสามารถระบายเล่าแต่ละคนจะเริ่ม
สังคมเริ่มเชื่อมโยงกันจริงๆ
มีภูมิคุ้มกันใช่ครับจะเริ่มเชื่อมโยงกันเราจะเริ่มรู้ว่าเวลาเราวันไหนเรายากๆอ่ะ เรามีคนที่พึ่งได้ อย่างน้อยก็ทางใจ
ส่วนใครที่อยากจะฝึกทักษะการฟังเพิ่มเติมเนี่ยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ไหนครับอาจารย์เล้งครับ
ใช่ครับไปติดตามที่ Facebook Page ความสุขประเทศไทยได้ครับเรามีจัดกิจกรรมทุกเดือนครับผม
เพราะว่าการฟังไม่ใช่แค่ได้ยินครับ
แต่คือการเชื่อมโยงหัวใจของกันและกันครับ